เจริญพรคุณโยมอาตมาจะให้ข้อคิดนะคุณโยมนะ เขาบอกว่าภูเขาเนี่ยมันไม่เคยอธิบายเลยนะว่ามันจะสูงหรือมันจะหนักแค่ไหน ทะเลก็เหมือนกันมันก็ไม่เคยอธิบายเลยนะว่ามันจะลึกหรือมันจะกว้างเพียงใด ดังนั้นไม่จำเป็นเลยที่เรานั้นจะต้องอธิบายว่าตัวของเรานั้นเป็นอย่างไร จงอย่าเอาสายตาคนอื่นมาเป็นเครื่องวัดให้กับชีวิตของตัวของเรา คนร้อยคนเนี่ยก็มองเราร้อยแบบละคุณโยม ยึดมากนะถ่วงมากชีวิตของเรามันก็หนัก นะต้องคิดเยอะๆนะคุณโยม ถ้าถือมากๆนะ ก็แบกหนักนะมันก็เดินไปได้ยากใช่ไหมโยม ฉะนั้นต้องว่างเปล่าเบาสบายทำได้อย่างนี้ชีวิตของเรานั้นมันก็จะมีความสุขนะฉะนั้นจงใช้ชีวิตแบบว่างเปล่าเบาสบายชีวิตจะมีความสุขเจริญพร